เรามองจากร้านอาหารนะคะ บ้านไร่ปลายเนินจะสามารถมองเห็นกังหันลมนะคะ บริเวณอ่างเก็บน้ำลำตะคองนะคะ บนเขายายเที่ยงด้วยค่ะ บรรยากาศตอนนี้ดีมากๆเลยค่ะ เมนูอาหารนะคะ ผัดหมี่โคราช ผัดแหนม ลาบหมู ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ เดี๋ยวขอดูต้มยำกุ้งน้ำข้นหน่อย วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เราก็พาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนนะคะ ตามธรรมชาติค่ะ จุดมุ่งหมายของเราคือเขายายเที่ยงนะคะ ก่อนอื่นเราต้องลองท้องกันก่อนค่ะ จุดแรกที่เราจะแวะไปนะคะ คือบ้านไร่ปลายเนินนะคะ เป็นร้านอาหารที่มีวิวมีบรรยากาศที่ดีมาก สามารถมองเห็นจุดกังหันลมได้ค่ะ เรามาลองท้องกันก่อน ก่อนจะออกเดินทางไปสเต็ปต่อไปค่ะ บ้านไร่ปลายเนิน เขายายเที่ยงค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้พามาเที่ยวชมเขายายเที่ยงนะคะ เดี๋ยวเราต้องแวะจุดพักทานอาหารนะคะ ที่บ้านไร่ปลายเนินนะคะ เขาบอกอาหารรสชาติดีบรรยากาศดีนะคะ หลังจากนั้นเราถึงจะพาไป
ดับเครื่องเข้าเกียร์อะไรเรียบร้อยหรือเปล่า
เที่ยว ตามจุด ต่างๆนะคะ อย่างเช่นเขื่อนลำตะคอง แล้วก็เป็น จุดกังหันลมนะคะ เดี๋ยวจะต้องถามกับคนที่เขาอยู่แถวนี้นะคะว่าไปยังไงนะคะ ตอนนี้ขอ เบรกพักอาหารก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านไร่ปลายเนินเขายายเที่ยงนะคะ โคราชค่ะ จุดนี้นะคะคือจุดที่เหมาะสำหรับนั่งช่วงเย็นนะคะ มีบันไดลงแล้วก็มีบันไดสำหรับคนที่นั่งรถเข็นด้วยค่ะ กันหลังที่สองนะคะ ไปที่จุด บ้านไร่ปลายเนินนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะณมองที่เรามองอยู่ตรง ห้องอาหารบ้านไร่ปลายเนินนะคะ จะเห็นจุดกังหันวิวนะกังหันลมนะคะ ที่อยู่ตรงเขายายเที่ยงนะคะ ด้านบนนะคะจะมีอ่างเก็บน้ำเขายายเที่ยง หรืออ่างเก็บน้ำลำตะคองนะคะ เดี๋ยวเมื่อท้องอิ่มนะคะล้อหมุนนะคะ เราจะไป ที่จุดนั้นกันต่อนะคะ เป็นจุดที่สวยนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ ที่ผ่านมาทางโคราชนะคะ อยากจะไปพักผ่อนนะคะ หาบรรยากาศที่สวยๆนะคะ ก็มาได้นะคะที่เขายายเที่ยงค่ะ ร้านอาหารที่แนะนำคือบ้านไร่ปลายเนินนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆนะคะ ถึงแดดร้อนนะคะ แต่ก็มีลมนะคะ มีลมทำให้เรามีความรู้สึกว่า ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ ถึงจะแดดจัดนะคะ นู้นปลายเนินสูงๆตรงนู้นสวยงามมาก ตรงนี้นะคะขอบอกว่าถ้าเป็นช่วงอากาศ ตอนเย็นๆนะคะ หรือตอนหัวค่ำนะคะ บรรยากาศจะดีมาก เพราะว่า ทางร้านจะเปิดไฟนะคะ เปิดไฟแสงสีนะคะ ให้เข้ากับบรรยากาศนะคะ เหมาะสำหรับมานอนพักผ่อนได้ค่ะ มีรีสอร์ทด้วยนะคะ รีสอร์ทก็มีเท่าที่เห็นผ่านก็มีประมาณ 20-30 รีสอร์ทเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ มุมนี้เหมาะมากนะคะสำหรับเป็นมุมสังสรรค์ส่วนตัวนะคะ ในหมู่เพื่อนหรือครอบครัวนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ขอบอกนะคะ บ้านไร่ปลายเนินเป็นอีกหนึ่งร้านอาหารนะคะ ที่เราแนะนำนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากๆนะคะ ขึ้นจากเขายายเที่ยงมาจะเจอร้านอาหารนี้นะคะ โดดเด่นเป็นร้านแรกเลยนะคะ เขาถึงได้เรียกว่าบ้านไร่ปลายเนินนะคะ จุดชมกังหันลมนะคะ จะเห็นชัดๆเลยนะคะ เขาเขียนว่า กฟผ.นะคะ คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตค่ะ ใช้กังหันลมนะคะ ในการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ แจกจ่ายให้กับประชาชน ใน จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะ ต้นไม้ใบประดับก็สวยนะคะ ตกแต่งได้สวย ด้านนี้ก็เป็นด้านที่ลงไปห้องน้ำนะคะ ทำแยกส่วนเอาไว้นะคะ สวยงามมากๆ ตรงนี้เป็นจุดบาร์น้ำบาร์เหล้าบาร์เบียร์นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่เอาไว้รองรับแขกนะคะ เพราะเป็น outdoor นะคะ เป็น outdoor เหมาะสำหรับ นั่ง ชิลๆนะคะ ตอนแดดร่มลมตกนะคะ อย่างเช้าหรือเย็นหรือกลางคืนนะคะ จะเหมาะมาก แต่ตอนที่เรามานี่คือตอนกลางวันนะคะ เราก็เลยเลือกใช้ในอาคารที่มีหลังคานะคะ โอ้ดูมะละกอต้นนี้ จะสูงไปไหนคะ จะสูงไปไหน เมนูอาหารนะคะ ผัดหมี่โคราช ผัดแหนม ลาบหมู ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ เดี๋ยวขอดูต้มยำกุ้งน้ำข้นหน่อย พอได้ ลาบหมูนะคะ แหนม แล้วก็ผัดหมี่โคราช มาโคราชทั้งทีนะคะ ต้องกินผัดหมี่โคราชค่ะ เป็นของขึ้นชื่อของเขานะคะ มะละกอต้นนี้เขาก็ยังจะมีลูกสุกอีกนะหลี <laughs> สูงมากๆเลย จะสูงไปไหน